พอกะพอ ถ้าไปต่อแล้วมันฝืนใจอาย พอก็ได้ น้องยอมให้อายได้เสมอ
ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการลูกทุ่งไทยแลนด์กับวีเจเจนนี่นะคะ วันนี้แขกรับเชิญพิเศษของเรานะคะ สาวดอกลำดวนเสียงอ้อนน้ำอ้อยสมใจรักนั่นเองนะจ๊ะเออ
ค่ะสวัสดีอีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs>
สวัสดีอีกหนึ่งรอบค่ะ แล้วชื่อน้ำอ้อยสมใจรักนี่คือชื่อนามสกุลจริงเขาเลยบอก
ใช่แล้วค่ะเป็นเป็นชื่อชื่อเล่นแล้วก็ชื่อจริงชื่อจริงชื่อสมใจรัก
อืม อ๋อ สมใจ
แต่ว่าคนส่วนมากเนี่ยชอบชอบคิดว่าสมใจรักเนี่ยเป็นนามสกุล
แมนนะคะเพราะว่า
แต่บอแมนค่ะเป็นเป็นเป็นชื่อจริงค่ะพ่อแม่ตั้งให้เลย
โอ้ เออ เพราะสมใจรักจะดูแบบแมนแมนนามสกุลอะไรคะ
สีเกตค่ะ
สีเกตเลยบอกอ๋อสม
สีเกตเลย รู้เลยว่ามาจากจังหวัดอะไร
นางสาว เออนางสาวสมใจรักสีเกตเออนะอ่ะเป็นคนแบบว่า
<laughs> สีเกต
รักเสียงเพลงรู้ตัวเองตั้งแต่ตอนไหน
เริ่มต้นร้องเพลงจริงๆน่าจะประมาณป ห้ามหกค่ะ
อุ้ยคือเริ่มโดนแท้ตอนเป็นเด็กน้อยเขาก็อยากทำเพลงแบบว่าทั่วๆไปแล้วบอก
อ่า ไม่นะคะก็ตอนเด็กๆเนี่ยเป็นแดนเซอร์มาก่อนรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันไม่เด่นอ่ะมันอยู่ข้างหลังเขาว่าเราเราก็อยากแบบว่าออกมาข้างหน้าบ้างอ่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
เหรอ อืม เออ ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้ฉันไม่ได้เกิดมาเป็นคนแบบอยู่เบื้องหลังฉันมัน่ต้องแบบเป็นสาวแถวหน้าเป็นนักร้องอืม
ใช อ่า เราก็ อยากเป็นนักร้องทีนี้แล้วคุณพ่อก็ชอบร้องเพลงด้วย
อืม ค่ะ
ค่ะ
พ่อก็เลยเอาเลยลูกหละเอาเลยสงสัยได้ป่ะ
เอาเลย ใช่ทางทางครอบครัวก็เลยสนับสนุน
เออ อืมนะคะก็เริ่มส่งเข้าประกวดเลยไหมหรือว่ายังไง
ก็มีส่งเข้าประกวดในพวกตามวัดอะค่ะต่างๆเพราะว่าอยู่อยู่อ่าบ้านนอกอะเนาะบ้านนอกเราอะก็มันไม่ค่อยมีเวทีที่จะแบบอ่าไปแสดงใช่
อืม อ่า ค่ะ ให้เราได้แสดงความสามารถเท่าไหร่นะคะก็เลยเริ่มต้นจากการประกวดนั่นแหละตามวัดตามว้าหมองใดมิให้ประกวดกับพาลูกไป
มันไม่ค่อยมีใช่ค่ะก็ไปบ้าง อืมตามวัด ใช่ แมนแมนค่ะไป
นะอ่ะแล้วมีเวทีไหนอีกค่ะ
พอโตขึ้นมานิดนึงได้เข้ามาเรียนในกรุงเทพมหานครนะคะก็คือเข้ามาในเมืองหลวงอะไรประมาณเนี้ยเหมือนเพลงดอกลำดวนพัดถิ่นเลยไปฟังได้อันนั้นเป็นชีวิตจริง
ค่ะ จ้า อ๋อ โอ้ยชีวิตจริงของน้องอ้อยสมใจรักเนี่ยอืม
ใช่ ใช่ค่ะก็เข้ามาในกรุงเทพปุ๊บอ่ะทีนี้เราโตขึ้นเราเรา
ค่ะ
มีเพื่อนมีเพื่อนชวนแนะนำไปรายการนู้นรายการนี้บ้างอ่ะเราก็เริ่มเริ่มเข้ามาประกวดในรายการและทีนี้แต่ว่า
อืม อ่า
รายการแรกเลยที่ออกทีวีก็คือเป็นรายการไมค์ทองคำสองค่ะ
ไม่ต้องคำสองอ่า
อ่าแต่ว่าก็ไม่ไปไม่ถึงฝันตกรอบก่อน
ได้ถึงไหนถึง
ถึงรอบ สิบสอง คนสุดท้ายค่ะแต่ว่าไปออดิชั่นมา
เออ
สาม ครั้งไม่ผ่านเลย
อืม อ้าวนะคะอ้าวว่าเป็นหยังอืม
<laughs> แต่ก็คือ ไม่บ่เป็นอย่างค่ะไปไม่บ่บ่ได้ไปไม่
ค่ะ อีก ไปอีก
ไปอีกจนให้จนได้ค่ะอ่าแล้วก็จบรายการนี้มาก็เป็นรายการศึกวันดวลเพลง
อ่ะ เออ ค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเพราะว่า ได้เป็นแชมป์คนแรกของรายการ
นี่
อ่าอันนี้ก็คือรายการที่แบบรู้สึกว่าตกใจแล้วก็ภูมิใจมาก
นะคะ จากเวทีนี้ไหมเลยทำให้มาเป็นน้ำอ้อยสมใจรักเจ้าของเพลงฮิตให้พอกสิพอ
ใช่ ใช่ค่ะก็จะประกวดในรายการศึกวันดนเพลงแล้วนะคะก็มีเพื่อนเพื่อนพวกพ้องด้วยกันเนี่ยแหละชวนไปร้องเพลงที่วัด
อืม อืม เออ
วัดไร่ขิงค่ะมันเป็นโครงการโครงการถึงโครงการสานฝันเพื่อน้องพี่ร้องน้องสุขชวนไปทำบุญตอนนั้นแต่เราก็แบบไปถือกล่องช่วยเพื่อนเฉยๆเราก็ไม่ได้ร้องเนาะเราก็แบบว่าเกรงใจเกรงใจแบบเพื่อนศิลเป็นศิลปินดังแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ น่า เออนะ อืม จ้ะ ค่ะ เออฉันร้องเดี๋ยวฉันดังกว่าเพื่อนอีกยุ่งอีกใช่ไหม <laughs> ก็เลยไปถือกล่อง
เราก็แบบ เออ <laughs> ก็ไปถือกล่องช่วยอ่าใช่แล้วค่ะแล้วเพื่อนก็เลยอ่ะสักสักหน่อยสักเพลงนะ
เออ อืม
อ่าสักเพลงหนึ่งไหนๆก็มาแล้วอะไรเงี้ยค่ะอ่าก็เราก็ร้องไปประมาณเพลงสองเพลงหลังจากนั้นก็มีทางผู้ใหญ่ติดต่อมาว่าแบบอ่าชวนมาทำเพลงไหมแบบ
อืม ใช่ อืม อืม อืม
มาทำเพลงด้วยกันไหมแบบชอบในในสไตล์ของเราอะไรเงี้ยค่ะเราก็กลัวว่าแบบจะโดนหลอกหรือเปล่า
ค่ะ คือ โอ
เอ้อตอนนั้นก็กลัวมากก็เลยแต่แต่ว่าก็แบบคิดไปคิดมาก็อ่ะลองลองดูก่อน
อืมนะคะ
อมลองดูสักสักตั้งหนึ่งเผื่อเผื่อว่ามันจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่านะคะค่ะแล้วทำเพลงอยู่นานไหม
ก็ ตอนเข้ามาแรกๆก็ยังยังไม่ได้ทำเพลงค่ะก็มาช่วยงานเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้เพลงมาหนึ่งเพลง
อืม ค่ะ ค่ะ
เป็นเพลงชื่อเพลงว่าขอเป็นเจ้าของอ้ายอะไรสักอย่างนี่แหละเอออันนั้นนะคือเป็นเพลงแรกของเราแต่ว่า
เอ อ แต่ อ่ะ
อ่ามีไม่มีตอนนั้นปั้นอยู่สองคนเป็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะแล้วเขาก็มีเพลงอีกเพลงหนึ่งก็คือให้พอกับสิพอแล้วทีนี้คุณครูเขาอยากจะเปลี่ยนสไตล์ของพี่พี่สาวอีกคนนึงอะค่ะให้ให้เป็นแนวแบบเซ็กซี่อะทีนี้เพลงให้พอกับสิพอก็ตก
ไม่โดน ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ อื ม เลย ตกมาเป็นของทำ
ตกมาเป็นของเราแล้วทีนี้ <laughs> ตกมาเป็นของเราแล้วเขาก็ให้เลือกว่าอยากได้เพลงไหนอยากเอาเพลงไหนอ่ะ
อืม
ในใจเราก็เอาเพลงแรกนั่นแหละเพราะว่าเอ้ยมันเป็นเพลงเราแล้วเขาให้มาแล้วเพลงแรกอะไรเงี้ยเออไม่แล้วก็เพื่อนทั้งเพื่อนเอ่ยพ่อแม่เอ่ยคือเลือกเอาให้พอกับสิพอให้พอกับสิพอ
อืม แมนเออ อืม อืม อ้าวเออ
อ่ะเราก็แบบอ่ะสับสนละอ่ะก็ได้ก็ได้เชื่อคนง่ายค่ะ <laughs> อ่ะงั้นก็เอาเพลงให้พอกับสิพอก็ได้เป็นเพลงแรกที่ที่ปล่อยออกมา
อืม ที่หยิบ ที่หยิบมาโปรโมทไว้อย่างนั้นเถอะเออนะ
ใช่ค่ะใช่แล้วเพลงขอเป็นเจ้าของอ้ายสักวันก็ทำเป็นเพลงที่สอง
แล้วก็ทำให้ดังจริงๆด้วยนะคะเนี่ยเห็นไหมเชื่อพ่อเชื่อแม่ได้ดีอย่างเงี้ยลูก
ค่ะ เชื่อพ่อเชื่อแม่ค่ะ
ใช่ไหมเออนะคะและได้ข่าวมาว่านอกจากเวทีประกวดต่างๆในรายการทีวีแล้วอะไรแล้วก็ยังมีเวทีระดับประเทศด้วย
<laughs> อืม อ๋อเวทีระระดับประเทศอันนั้นจะเป็นอีกสไตล์หนึ่งค่ะอีกแนวหนึ่งซึ่งน้ำอ้อยอ่ะเรียนเกี่ยวกับอ่าคีตศิลป์ไทยอะค่ะ
อืม ค่ะ คีตศิลป์ไทย
อ่าเป็นการขับร้องเพลงไทยเดิมอ่าตอนตอนนั้นที่ได้ได้รับ
อืม
อันดับแชมป์อันดับที่สาม
ค่ะ
ของระดับประเทศมาก็คือตอนสมัยม หก
ได้
ใช่ค่ะก็ได้อันดับที่สามมาเป็นเกี่ยวกับการขับร้องเพลงไทยเดิมค่ะแล้วเราก็เลยต่อเรียนต่อด้านนี้ไปเลย
อืม อืมนะคะอยากจะฟังสักท่อนได้ไหม
ใช่ สักท่อนได้ค่ะเสียดาย
เออ
เเคยพรอดเออ ประมาณนี้
โอ้โห
<laughs> ประมาณนี้เป็นเพลงไทยเดิมค่ะ
เออเออร้องเก่งมากเลยนะคะเออเอาจริงๆงั้นเดี๋ยวอัปเดตผลงานหน่อยว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็มีผลงานใหม่ล่าสุดค่ะก็คือเป็นเพลงบทเพลงพิเศษนะคะชื่อเพลงว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะก็แบบอยากมอบให้คนที่แบบว่า
อืม
มีความรัก
อ
อ่าคนสอืงคนเจอกันมันมันไม่ใช่เหตุบังเอิญอ่ะมันเป็นพรหมลิขิตใช่แล้วค่ะมันเป็นพรหมลิขิตก็อยากอยากให้เข้าไปฟังกันค่ะแล้วก็ตอนนี้ก็สอนร้องเพลงอยู่เป็นครูสอนร้องเพลงด้วยที่
ม ไม่ใช่บังเอิญ เขากำหนดไว้แล้วพรหมลิขิตอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ค่ะ
ดี เอส เอ็น Music Up Your Life ค่ะ
ค่ะ
แถวแถวโลตัสวังหินนะคะถ้าใครที่สนใจอยากเรียนร้องเพลงนะคะอยากให้น้ำอ้อยแบบ
อืม อ่า
แชร์ประสบการณ์ดีกว่า
ต้องฟิกซ์ไปเลยนะว่าไปเรียนกับครูน้ำอ้อยสมใจรักค่ะอะไรเงี้ยนะ
ก็ ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องค่าคอร์สนี่ถูกมากถูกที่สุด
เออ
<laughs>
น่านะเรียนส่วนตัวได้ไหมแบบครูหนูไปที่โรงเรียนห้นูแบบไม่มีเวลาหนูไปเรียนที่บ้านกับครูหรือครูมาสอนที่บ้านห้นูอย่างงี้
เรียนส่วนตัว ได ได้ค่ะสอนที่บ้านก็ได ได้เลยได้เลยค่ะติดต่อได้ที่เบอร์
ได้เหมือนกันอ่ะติดต่อได้ที่เบอร์ไหนคะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง แปด แปด สาม ค่ะย้ำอีกทีหนึ่ง
อ่ะ
ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สี่ สอง สอง แปด แปด สาม ค่ะ
เออนี่กว่าจะเป็นน้ำอ้อยสมใจรักนี่คุณผู้ชมค่ะผ่านเวทีมาเยอะแยะมากมายนะคะสรุปสั้นๆหน่อยว่าอะไรที่ทำให้เราดังคลองใจแฟนๆหรือว่ามีแบบคติในการครองตนยังไงที่แบบยังทำให้เราแบบว่าเป็นดาวค้างฟ้าอยู่ถึงทุกวันนี้
อืม อ๋อก็อย่างแรกเลยนะคะคือความอดทน
อืม
ความอดทนแล้วก็ความพยายามค่ะเพราะว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้ได้คือมันก็ล้มลุกคลุกคลานมาเยอะมากใช่ไหมคะผิดหวังคือเราผิดหวังมาเยอะแล้วอะกว่าจะมาถึงวันนี้ก็
อืม
ต้องอดทนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็พยายามมากๆอย่าห้ามท้อเลยนะคะท้อได้แหละแต่ว่าอย่าอย่าหยุดอย่าหยุดที่จะทำมัน
อืม อืม ค่ะ
ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวสักวันมันก็จะเป็นเป็นวันของเราเองเหมือนวันนี้ที่น้ำอ้อยได้มายืนอยู่ตรงนี้ได้ค่ะ
อ่า นี่นะจ๊ะโอ้สุดยอดเลยอ่ะอยากจะขอบคุณใครอยากจะฝากผลงานกับแฟนๆเชิญเลย
ค่ะก็ ตอนอ่าอยากขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนนะคะทั้งคุณครูทั้ง ผู้ใหญ่ที่ค่ายนะคะที่เห็นศักยภาพของน้ำอ้อยนะคะแล้วก็ พาน้ำอ้อยเนี่ยทำผลงานเพลงออกมาทุกผลงานเพลงเนี่ยมีคุณภาพทุกผลงานเพลงจริงๆเพราะว่าเบื้องหลังของเราเนี่ยคือเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพทั้งนั้นเลยนะคะก็ขอขอบคุณค่ะที่ที่ช่วยสนับสนุนแล้วก็ขอบคุณแฟนเพลงนะคะที่รักในความเป็นน้ำอ้อยค่ะคือทุกคนเนี่ยไม่ ไม่ไม่ได้รักที่เรา แบบอยากเปลี่ยนแปลงเราอะค่ะแต่รักที่เราเป็นเราแบบนี้แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากจริงๆที่ให้การสนับสนุนให้กำลังใจมาโดยตลอดตั้งแต่ประกวดร้องเพลงมาจนถึงมาเป็นน้ำอ้อยสมใจรักเจ้าของบทเพลงให้พอกสิพอจนถึงวันนี้ค่ะ
อืม โอ้โหสุดยอดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
วันนี้เดี๋ยวเราจะ ลาไปพร้อมกับเพลงพิเศษ
ค่ะ
ของน้ำอ้อยที่บอกไปไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ
ไผ่แต่งไห่เนาะ
อันนี้ก็เช่นเดิมค่ะฝ้ายฮักภูจำปาอาจารย์ฝ้ายฮัก
ค่ะ คือเก่านะก็วันนี้ดีใจที่ได้พูดคุยกับน้ำอ้อยสมใจรักนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะพี่เจนขอบคุณค่ะ
อ่ะ วันนี้เดี๋ยวไปฟังเพลงปิดท้ายนะคะ แบบอยากบอกเลยว่าใครไม่มีแฟนฟังเพลงนี้แล้วอะอยากมีแฟน เอ
<laughs>
อนะนะแบบว่าอยากหวานอยากกุ๊กกิ๊กอยากเจอกันแบบไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะไรอย่างเงี้ยนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่บังเอิญค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
ฉันกับเธอ ก็ไม่เคยรู้จักกัน แต่เพียงแรกพบเท่านั้น หัวใจทำไมไว้อ่อน เหมือนเคยพบกันมาก่อน มานานรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า บุพเพกตะปุญญาตา คำพระท่านว่าคือวาสนาเก่า บอกย้ำเรื่องที่คนเรา มีเหตุจูงใจให้มาเจอกันนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอ้ายไม่ใช่เรื่องบังเอิญเรียกมันว่าบัดเชิญจากสวรรค์ ไม่ใช่เหตุบังเอิญที่เราได้มาพบกัน ตรงนี้นะเมื่อก่อนนั้น อาจเป็นเมือง อาจเป็นบ้านที่เราเคยอยู่มา หากันเจอ ก็ไม่รู้จะคงอยู่นานเท่าไร มาพบเพื่อเจอคนใหม่ หรือเป็นจุดหมายของกันและกันหรือเปล่า บุพเพกตะปุญญาตา คำพระท่านว่าคือวาสนาเก่า บอกย้ำเรื่องที่คนเรา มีเหตุจูงใจให้มาเจอกันนั้น ไม่ใช่เหตุบังเอิญอ้ายไม่ใช่เรื่องบังเอิญเรียกมันว่าบัตรเชิญจากสวรรค์ ไม่ใช่เหตุบังเอิญที่เราได้มาพบกันตรงนี้นะเมื่อก่อนนั้น อาจเป็นเมืองอาจเป็นบ้านที่เราเคยอยู่มา ไม่ใช่เหตุบังเอิญที่เราได้มาพบกันตรงนี้นะเมื่อก่อนนั้น เราอาจจะเคยร่วมอธิษฐาน นัดเจอทุกชาติไป